กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสมองสบอนเนาะ
เขา
แม่สิเกียมไปไส
ฮะ
จะเอาไปไส
เกียมไปใหายอัน อีเตือน
สบายดีใช่ไหม
ผู้เขาเจ้ามาแต่อัน
อ่า
ทำงานเนาะไปทำงานเลี้ยงงัวมาแลถือกักโต
เคยทำเลี้ยงทำงานเลี้ยงงวดนำกัน
เออเพิ่นถือกักโตมาสิบสี่วันเพิ่นว่าออกมาบ้านแล้วก็เลยว่า
อืม
ถือกักโตอีกอยู่เฮือนก็ได้เขาบ่ให้ไปไสมาไสเขาบ่ให้ออกแต่ แต่บ้านแต่เฮือนน่ะซะซะ ก็เลยว่าเขาบ่มีข้าวกิน
อืม
บ่มีข้าวกินบ่มีข้าวมาก็เลยว่าจะเอาไปซอยเขา จะไปให้เขามาสู่ลูกสู่นะเขากินนั่นแหละ ซ้ำๆว่าออกแต่เพื่อนได้สิบสี่วันกับถ่านสอบหนึ่ง กับข้าวสารประมาณถังหนึ่งนี่ละ อ่า ก็บ่มีเนาะ ก็เลยซอยกันไปแบบนี้แหละ
เขาเคยซอยเฮา
เออเขาเขาก็เคยซอยเฮาหั้นนะ
อืมถามนั่นแหละ
ก็เลยว่า เขาเคยซอยก็เลยว่าเข้ามาแบบนี้เขาไปใส่ก็บ่ได้เขาก็เลยว่า จะไปซอยเขา เขาบ่มีกินเขาก็ได้ตอนนี้นะไปเอาไป
ไปพี่น้องเอ้ย ช่วยเจ้าเอ้ยเจ้ายังท่านละมีเข้ามาเลยเนี่ย
อืมยังบ่ทันมีเขามาคือ
อืม ท่านมีเข้ามา
ว่าง่ายๆกับพี่น้องซุมเฮานี่แหละ
พี่น้องเดียวกันนี่แหละ
เออพี่น้องเขาละ
อืม
ตอน
แล้วก็ช่วยเบิ่งกัน
ไป
เขาอีแม่ไปเฮ็ดงานก็
ไป
เพราะว่า
อืมก็
เขาเจ้าหางาน
เพิ่นเคยซอย
เคยหางานหาการให้ตกการตกงานมาก็ได้
ให้เนาะ
เออ
เออ ก็เลยเมื่อเจ้ามาเนี่ยก็เอาเอาหมูมาเอาไปเอามาพอได้กินก่อน
ไป เออเพิ่นเพราะว่ายังออกแต่บ้านบ่ได้หั้นนะ
ไป เอา เนี่ยใช้กระสอบเผาเลยวะ
นี่นะ
<coughs> ตอนเขาอีแม่ไปเฮ็ดงานหรือว่า บ่มีงานเขาเจ้าก็เป็นคนหางานให้ตอน
อืม
เขาอีแม่ไปเฮ็ดงานพู้นแหละตอนเลาตกงานก็แม่นเขาเป็นคนช่วยเนาะ เขามาบัดนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาเขา ไปเบิดครอบเบิดครัวไปเฮ็ดงานกะ
เออ
แต่พอมันเป็นเกิดโรคแบบนี้เขาเจ้าก็ได้มาบ้านมาเรือนแล้วก็เขาเจ้าก็บ่มีข้าวกิน เราก็เลยได้ช่วยส่ำนี้
แต่ตามเฮามีเนาะ
ส่ำเรามีเราก็ได้ส่ำเราช่วยได้
เออ
เขามีน้ำใจกับเราเราก็มีน้ำใจกับเขาประมาณนี้ คนบ้านเดียวกันเนาะ
พี่น้องกันนี่แล้ว ช่วยกันในกินหมดนี้
พ่อบ่ได้ใส่ผ้าปิดปากคือมาบ่
อือคือบ่ใส่
เราไปเว้ย
ไปเอาผ้าปิดปากก่อน
เรายังใส่เลย
อือ ไปเอาผ้า
ซุมเพิ่นลืมใส่ผ้าปิดปากลบมาเอาผ้าปิดปากอีก
อืม
กันไว้ก่อน หากเขาเจ้าก็กักตัวมันแล้วแล้วล่ะสิบสี่มื้ออยู่ศูนย์กักตัวพู้นแหละ แต่เราก็กันไว้ก่อนเนาะ
ไอ้ใหญ่ใหญ่ ใส่แม่มึงนะฮะ ใส่แม่นะลูก เออแม่ต้องมาหลับเอาเด้อ
นี่เรือนเรา ไว้หน้าเรือนก็ได้พู้นไว้ไว้ห่มเรือนนั่นแหละ
หน้าบ้านแล้วมัน เอามาเฮ้ย เขาก็ออกมาไกลๆ
ดีลูกหละ
บ่
อืม
ก็ได้อยู่
อืม
มาแต่เฮิงเลยนะ
นี่นี่บ่
บ่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
มาแต่เฮิงแล้วบ่หรือว่าแนวใด
มามาถามเลยเดี๋ยว
เออ มาบ้านนี่ฮัม
อืม
เหตุอะไรแหละ
คือว่าแล้วมันจำเป็นเนาะ
อืม
โรคอันนี้มันหลีกเลี่ยงบ่ได้
แม่นแล้วนะฮัมไปกูก็จะเหตุอะไรยังวะ
มาถึงก็ถือกักตัวอยู่สิบสี่วัน
อืมสิบสี่บ่เอื้อยเนี่ยสิบห้าเมื่อวานจังได้มา
สิบห้าบ่ สิบห้าวันเพิ่นว่า
สิบสี่เออมื้อสิบห้าได้มา
เพิ่น เพิ่นก็มีโรคอยู่บ่แหละ
อืม
บ่มี
มาเบิดครอบครัวบ่
อืม บ่มี
เห็นแต่
มาเบิดครอบครัว
อืมมาเบิ่งครอบครัว
ก็จะเขาตรวจเบ่ย
ตรวจมือเช้ามือแลง
อ่า อ่า
เออ
ตรวจบ่ได้นี้แต่แพทย์แต่หมอดอกแพทย์หมอเขาอยู่ประจำ
อ่า
เออ
อืม
อืม
สิจะได้ก็ดี
เดี๋ยวมามาบ้านอีกเพิ่นก็ถือกักอีกเพิ่นบ่ให้
เออมาบ้านก็ถือกักอีกนะ
ออกไป
ไปใช้กับบ่ได้อีก
เออ
กักก็แล้วสิบสี่มื้ออีกแล้วพู้นแหล้วเขาจั่งสิให้ไปไสก็ได้
อืมอืมสิบสี่มื้อ
แต่สิได้รอบ้านก็ประมาณ <laughs> จะได้ไปหาอยู่หากินได้ก็ได้
อืม
อ้าว
ว่าจุขอกระยะมาหากระยาไปท่าพี่น้อง
โอ้ยขอบใจละลายเราเลยกูจะเกลียดอะไรอืม
อืมถ่านสอบหนึ่งข้าวสารเฮาก็เฮาก็
อืมสารมาทางหนึ่ง
ส่ำนั้นแหละเอื้อยเฮาก็บ่มีเฮาก็ได้ช่วยไป
ก็แม่แล้วนะร้อยเอื้อยก็สั่งอยู่หากเขายังบ่มาส่ง
อืม ซ้ำ
อืม
ได้ให้
สั่งก็เพื่อเขาจะมาเอื้อยเอ้ยมันไกล
อืมอืม ได้
เขาประกันตัวสี่วัน
นะ
อืม
อืม
ปัดแล้วแล้วเอื้อยมาอันนั้นรถ
ครับบ่
โทรมาบ้านเลย มาอีเมลถามอีเมลนั่ง
อืม
อืม
มาว่าโอ้สามสิบปี
อืม
อืม
โอ้ยว่าจะไม่สะอาดแล้วว่ะ
อืม
ไปทำการทำงานก็เพราะถูกเนาะจังไป
อืม
เหตุการณ์เหตุงานก็ทุกข์ยาก
พอสิเป็นพญาภาษีแตกยังวะ
เออ
กินหมูกับท่านวิทย์ท่านว่าง
อ้ายไว้ไม่ช่าง
ทางนี้ต้มมาม่าให้น้องกิน <laughs> เฮ้ย เขา ค่ารถนั่นมานั่นหาพัน
ผู้หนึ่ง
เมามาไปทุกคนนะ
ขี่รถเมามา
อืม มาแล้วก็
ผู้หนึ่งห้าพันพู้น
อ่ะมาฮอด
<coughs> ป๊าดโถ
ฉันได้เอื้อนนะมาฮอดเมืองแซ่ผู้ท่องเอื้อก็ยังบ่มีเงินหาเขา
อืม
ก็มีคนใจดีเพิ่นมาช่วยจ้ะสองร้อย
อืม อืม
จกให้นะจังได้ค่ารถ
อืม อืม
เออ
เป็นราคารถมาก
โอ้จังได้ค่ารถถ้าเขามาส่งอยู่เมืองแซ่ผู้ท่องเฮาอีกก็มาเอื้อก็มาใส่
อืม
มาใส่อัน กระโตเมืองโลดมาเส้นใบเพิ่นเส้นใบอีหยังหายเรียบร้อยก็จังได้มานี่
อืม บอกจะแข้งนะเขามาเมือง
อืม
เออ
เขาก็มาหัน ก็ ลงตลดและหมู่กระจายแซ่ๆเอื้อแล้วบ่มีเงิน
อืม
อืม
เอื้อแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะของแนวเฮาบ่มีพี่มีน้องแม่นบ่นาง
อืม
มันบ่มีไผติดต่อหาเฮาแม่นบ่
อืม
อืม
อีอนาถมันก็ฮ้องแม่แม่มาแต่ผู้นำกันผู้แหละมาพ้อกันอยู่ท่าด่านน่ะ
อืม
โอ้ยแม่เอ้ยเอาโลดเฮาจกให้เสียค่ารถให้เจ้านี่เอาโลดเด้อแม่เด้อมันว่า
อืม
อืม
คนบ้านใด
เขาก็ดีอยู่ซะเนาะ
อืมคนบ้าน
เขาเป็นคนบ้านใดซะ
ทำแฮะ
เออ
บ้านกำแหง
เออหมู่ละจ่ายจั๊วเจี๊ยจั๊วเจี๊ยนางกูละซื่อๆอยู่กูบ่มีเงิน
อืม
อืมค่ารถก็มาแต่ผู้กระเบิดน่ะเนาะจักลูกจักเต้าเนาะ
อืม มาเบิดมาซื้ออยู่หากินเงินก็บ่หลายเนาะมันก็เบิดแล้วเฮ้ย
แม่นนะ
อืม
รถมันละว่าโอ๊ยแม่เอ้ยเอาเอานี่ค่ารถนี่ห้องข่อยเด้ออันนี้ข่อยจ่ายให้แม่ข่อยมันว่า ก็พอดีได้อันนั้นแล้วเขาใส่ให้ห้ามเลย
อืม
นี่จ้ะ
ค่ารถค่ารถอืมอิหยังอืมสองร้อย
ค่ารถสองแถวเขามาส่ง
ค่ารถลงมาแต่แข้งมาเข้าเมืองหาเมือง
เออ
พวกเขามาส่งคนอยู่ในถือกักขังน่ะ
เออ
อืม
มันยังดีเนาะมีผู้ใจดีใจบุญเพิ่นสุดช่วย
อืม เอาแม่เอ้ยเฮาสิใส่ให้มันว่าค่ารถน่ะมันรถใส่ให้เขาจังได้อันนั้นน่ะ
อืม
อืม
คันตัดกันกับจักเขียนได้แล้วมันบ่ไปเอาใช้แล้วมันบ่มีเนาะหำ
อืม
คนมันก็สุดเลยเด้
เออ
หัก
ลูกก็มาอ่อนลงแล้วมันเมื่อยอีนางของแน่มันบ่กินข้าวกินน้ำปวดขาแต่อยู่พุ่นน่ะนะ
อืม
อืม
ทุกคนก็พากันจมกันได้บ่เขาทำมื้อ
อืม
เออแสดงว่าลูกเจ้าเจ็บเจ้าเจ้าจั่งพามา
โอ้มันเจ็บขามัน
อืม
เจ็บขา
ขึ้นรถถีบหำเอ้ย
เออ
เจ็บขาย่างบ่ได้
อืมย่างบ่ได้ จังว่ามาโลดอันใดก็ตกอับอันใดก็ตกอับแล้วบ่มีหยังโอ้ยว่าตายเลย สิไปทางใดก็ไปบ่ได้บาดนี่รถลาเฮาก็บ่มี
อืม
คันลูกก็ติดต่อก็อยู่พุ่นเนาะ
อืม
อืม
ไผบัดสิมาแล่นช่วยเจ้าในนี่น่ะ
อืม
อืม
ก็เลยโทรไปหาหมู่อยู่พุ่น ไปหาแม่เนือง
อืม
บักนกไปเอา
เออ
บ้าน จังได้มามันก็เอามาส่งหาเพื่อนมันก็มึง
อืม
เออ
ช่วยน่าจะเอื้อจะห้ามเลย
แล้วหม้องกักตัวน่ะเขาช่วยเบิดเลยอิหยังก็ได้ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับเขาเลยบ่หม้องกักตัวตัวเจ้าไปกักตัวสิบสี่มื้อ
ฮะ เออกับข้าวกับน้ำเขาส่งหามเขาให้กิน
เออ
เขาก็บ่ให้กินนะว่ากันแล้วแล้วเงินก็บ่มีเนาะ
หิวเนาะ เออ
แห้ง
เออ
หิวว่ะ
ตายพู้นแล้ว
ถูกตัวแรกก็สิถูกตื่มแล้วเนาะ
อืมถูกแพ้แห้งกระตื่นแล้วหามเอ้ยเฮ็ดได้
อืม
สิพากันอดหิวอยู่หั่นก็พอแห้งบ่จักสิสงสารลูกก็พอแห้งอีกแล้ว
อืม สงสารลูกนะกะโอ้ยเลี้ยงลูกกันเนาะ บ่ให้มันกับน้ำตาตกขนาดที่แบบ
อืมแม่นแล้ว
แบบว่าทรมานเฮาหั่นนะแบบอยู่กับบ่ม่วนบ่ชื่นแล้วก็ง่วงเหงาเฮา
อืม
อืม
หมู่มีเงินซื้อกินแซ่บๆเจ้าก็บ่มี
อืม
มานั่งเฮ็ดลกโลเบิ่งอยู่เฮ้ยเออถ้ากินแต่ข้าวนำข้าว
เออ
เฮ็ดได้จัง ถ้ามาเฮือนก็แน่นี่แหละอีหยังก็บ่มีอีหยังก็มีลูกก็หิวข้าวหิวข้าว
อืม
หิวก็จะได้ลูกเลยว่ะ
นั่นแหละเอาไปมาให้พอโตไปเอาไปมาบักฮัม
สั่งข้าว สั่งข้าวก็ยังบ่ได้บาด
อืมเอาไป ฮะ
ว่าสั่งข้าวยังบ่ได้ลูกก็หิวข้าว
ไปเราสัมผัสเสร็จก่อน
เอาไปมาก่อนก็ได้กินก่อน
หิวข้าวอยู่
ไปไปมาแล้วเขา
อืมไปมาแล้วครับ
ว่าจักเฮ็ดแนวใด
ไปมาน่ะ
เจ้าสัมผัสก่อนเลย
เอื้อยบ่จักทางไปทางมาไปกับหมู่ก็บ่ให้ไปไกล
ย่าจะไปรบกวนฉากจิต
ไปบอกเขาว่าเนี่ยผัวเรามา
อืม
จะรบกวน
เบิ่งได้เขาแน่เพิ่นโทรเอาลุงพู้นแหล้วมาเบิ่งให้มาต่อไฟให้
เบิ่งอิหยัง ต่อไฟ
เออไฟกับใดนะฮะมันเปิดน้ำบ่ได้อีนี่เปิดน้ำบ่ได้
ตะเคียวดิ ตะเคียวเห็นไหม
เขาเจ้าตัดไฟบ่จักบ่มีคนใช้ค่าไฟเด้
หืมอีน้อยมันเปิดอยู่แล้วมันว่าได้นั่นดังน้ำบ่ขึ้นแล้วสิอ้อยเบิ่งบ่วะ
เออ
โดย
เนาะ
อ้อยเบิ่งเออ
หักไฟผัดเอาออกบาดนี่คือว่ามันผัดปลดข้าผัดเอาออกว่าไฟจากสวิตข้าผัดต่อบ่เป็น
มันมันคนบ่ค่อยใช้คนบ่ได้ใช้มัน น้ำมันลงไหน
อืม
อืม
เนี่ยมันสัญญาตัวนี้
เฮาแห้งแล้งนะเฮาประเภทเนี่ย
ฮันแหล้วยังว่าเฮาก็ย้านเนาะบ่กล้าเฮ็ดได้นำไฟ
อืม โอ้ยแล้วเทื่อเฮาบ่ได้ดูมันก็ลงได้
อืมอืม
แล้วเทื่อได้บางหน่วยสิใช้ยามใดอ้อยยามนั้นก็มีเด้
พอมึงต้มมาม่าแล้วแล้วหาม
ยังกำ